สวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่กับผมนะแอดปานะครับในช่องน้ำแมนซิ่งนะครับผมนะก็หายไปนานเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เอารถมาให้ทุกคนเล่นกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น KR นะครับเป็นใครทำผมก็ลืมเลยนะรถคันนี้ผมเก็บไว้ในแบบสล็อตที่ผมแจกนานมากเลยนะครับ แต่ผมก็เก็บไว้ให้ตลอดนะครับใครคันไหนที่ส่งมาแล้วผมยังไม่ได้แจกก็ต้องขอโทษด้วยครับใครมีรถก็ส่งมาให้แจกได้ที่ Discord น้ำแมนซิ่งนะครับผมนะ รถสวยๆเลยแบบนี้เดี๋ยวผมจะเอามาอัดให้นะครับฝากช่องทางการติดต่อหรือร้านทำรถอะไรได้ทุกอย่างนะครับสำหรับใครที่อยากแจกรถนะยิ่งเป็นรถแบบรถคนดังอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะผมเอาหมดนะอ่ะ มาเรื่อยแบบของแต่งคันนี้ดีกว่านะครับคันนี้เป็น KR 150นะครับก็เป็นแบบทรงแข่งนะครับก็รถแข่งนะครับผมนะขอบน้ำเงินนะครับโครงส้มนะครับคันนี้มาแปลกนะมาโครงส้ม เฟรมเขียวขาวเหมือนเดิมนะครับเฟรมสวยๆเลยนะครับน่าจะคันเดียวอ่ะคันเก่านะครับแต่มาถอดทำให้เป็นแข่งกว่าเดิมนะครับก็คือเชงกว่าเดิมอ่ะเอาง่ายๆปั๊มข้างล่างก็แบมโบนะครับแล้วก็โชว์ก็น่าจะกลึงมานะครับนี่จานแบมโบเหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็เป็นแบบเนียนๆนะครับผมนะ <laughs> มาผมพาไปซิ่งเล่นดีกว่าสายสี่ไม่รู้คนจะเยอะไหมนะที่สายสี่นะ นี่ก็มาพร้อมท่าหมอบนะครับคันนี้นะ เฟี้ยวๆเลยนะครับ แต่ผมขออนุญาตเปิดเข็มไมค์ดูนิดนึงว่าวิ่งเท่าไหร่นะครับคันนี้นะ <laughs> ไม่รู้จะแรงหรือเปล่าน่าจะแรงนะผมว่าน่าจะแรงอยู่นะคันนี้นะ มา มอน ไอ้น้องชายผมนะครับตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นตำรวจแล้วนะครับใครที่อยากอยู่หน่วยผมก็ ลองมาสอบกันได้นะครับเร็วๆนี้จะมีเปิดสอบตำรวจอีกนะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์แล้วกันตอนเปิดสอบตำรวจนะ ก็มาขอเข้ากันได้นะครับผมนะ แรงไม่แรงก็ดูเอาอ่ะทุกคนดูหัวตลอดทางอ่ะ <laughs> แล้วพุ่งจับ รู้อยู่แล้วรถช่องแมนซิ่งมันดีอยู่แล้วถูกไหมล่ะทุกคน <laughs> โอ้ย159เลยเหรอวะเนี่ยอุ้ย200 202นะครับอุ้ยโอเคโอเคเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอลองเป็นลอง10,000 เมตรนะผมว่าคันนี้พุ่งว่ะเราอยากทรงแม่งทรงดีจัดเลยลองไปดูที่10,000 เมตรก่อน ผมว่าคันนี้ทรงพุ่งจัดเลยนะทรงแบบมาจัดอะทรงแรงอะทรงรถแรงอะ มา burn ยางทีนึง burn หน้ายางไปก่อน burn หน้ายางไปก่อนนะฮะ มาผมขออนุญาตทำเครื่อง80เลยนะครับทุกคน มาพร้อมแล้ว ออกตัวแบบนิ่งๆครับผมนับก่อนดีกว่าลืมเลย ตัวแบบนิ่งๆ ไปแล้วจ้าแรงไม่แรงไม่รู้แรงไม่แรงไม่รู้แต่ปอมาจัดไอปอมาจัดว่ะไอ้เหี้ย 104 105 106ไปแล้ว106แล้ว107มาเรื่อยๆ108โอ้โห มาเรื่อยๆเลยครับทุกคน แรงแน่แรงแน่คันนี้200แล้วครับ200แล้ว200 220ไหมนะ220ขอให้มาให้เห็นเถอะผมดีใจลั่นมากนะคันนี้ถึง220นะ210แล้ว เฮ้ย212เฮียเวอร์จัด214เมื่อวานผมขับเวฟ125วิ่งกันได้210เองนะครับ214 215 220เถอะ220นี่โหลดได้ไวเลยนะคนที่220ผมไม่แน่ใจนะว่าคันนี้วิ่งเท่าไหร่ผมไม่เคยลองวิ่งเหมือนกันถ้าถึง220ต้องโหลดนะครับผมบอกเลย แรงจัด206 207เฮ้ย220ป่ะเนี่ย220ป่ะเนี่ย เฮ้ยไม่ถึงนะครับทุกคนแต่219เวอร์แล้วนะ210นี่ผมว่าก็เวอร์แล้วนะ220นี่คือแรงมากๆนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้219โคตรเวอร์แรงจัดเลยดูดิข้างหลังตามไม่ทันอ่ะ <laughs> หายไปเลยอ่ะข้างหลังหายไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยแรงชิบหายมันนั้นมาปะเนี่ย มันไล่จุดไล่อะไรมาปะเนี่ยโคตรแรงเลยนะครับทุกคน แรงมากไอ้เหี้ยมาดิได้หมดเลยเดี๋ยวผมขอท้าเลยสายสี่นี่ได้ทุกคันนี่เอาหน่อยเอาหน่อยสายสี่ทุกคันมาดิมาดิ ขอเจอหน่อยดิว่าใครแรงๆอ่ะปอขอเจอหน่อย มาเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วสายสี่แรงๆโอ้ยมาลืมๆเลยทุกคนมาลืมๆเลยครับ มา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  เร็วๆนี้ผมจะมีคลิปโอ้ยนับแล้ว แรงๆดีครับไม่มีใครทันผมรับประกันเลยไม่มีใครทัน 100% แรงจัด220 219ป่ะเมื่อกี้219นะครับโคตรแรงนะครับคันนี้นะเต็ม10เลยเอาแล้วไม่ขับงั้นเลยพี่ใหญ่พี่ชายใหญ่ขับรถผิดเลน แรงจัด200อีกแล้ว200บ่อยจัดปกติวิ่งไม่ถึงนะบางคันนะครับทุกคนวิ่งไม่ถึงนะครับ คันนี้แรงมาก มาโอ้ยเยอะแล้วนะครับมาเยอะเลยนะมาลืมล่ำซอมเบ้เลยนะครับ มานับเลยละกัน อุ้ยออกก่อนออกก่อนแต่ไม่ได้กินผมหรอกผมบอกให้พลังท้าย80เนี่ยมันแรงมากนะครับผมนะ มาแล้วจ้าพลัง80จ้า ไปลูกพ่อไป ไป มาแล้วจ้าท้ายพายุท้ายนรกท้ายสวรรคตมาแล้วจ้า <laughs> ท้ายพายุท้ายนรกท้ายสวรรคตมาแล้วจ้าเป็นใจลาเป็นใจลาน้องเป็นใจลา เวิร์ดจัดเวิร์ดจัดนี่ แรงเหี้ยนะครับคันนี้นะ ไม่โหลดไม่ได้จริงๆนะ มาต่อกันดีกว่า มาครับมาครับโอ้โหเยอะนะรอบนี้มากันเยอะจัด แต่ผมนับเอาไปไหนกันล่ะ เอามึนจัดมึนจัดเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมา เอามันไปไหนกันแล้วโอ้ไปกันหมดแล้วกลับมาก่อน กลับมาก่อนกูนับเองกูนับเองนี่ รอคนมานะครับ ผมบอกเลยแพ้ผมนะ คันนี้แรงมากแพ้ผมหมดเลยไม่ต้องแข่งก็รู้แล้วว่าใครชนะทุกคน พร้อมนะ เอาแล้วนะ ไป มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า โอ้ยเทวดาตัวน้อย ยังทุกคนยังไหวอยู่แพ้ว่ารอบนี้เพราะว่าขึ้นขอบเมื่อกี้ความเร็วตกนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะ เฮ้ยโคตรพุ่งอ่ะตอนนี้กูพุ่งเกิดมึงเชมไม่หยุดกูที นี่มาเป็นเพลงเลยนะครับทุกคน ขออีกรอบผมขอแก้ตัวอีกรอบรอบนี้ผมเสียไม่ได้ว่ะ เสียอะไรเสียเงินไม่ว่าเนี่ยแต่เสียหน้าไม่ได้จริงๆ รอบนี้เอาจริงแล้วนะครับ นี่บอกมาเลยรอบนี้เอาจริงแล้วมันจะไหวกับผมหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ มาเลยครับ พวกนี้นะเดี๋ยวจะโดนหนูแดกหมดนะหนูส้มหนูส้มขอตั้งให้มันเลยนะน้องหนูส้มนะคันนี้นะน้องหนูส้มน้องหนูส้มออกทะลุมิติไปเลยนะครับชิงตัวชิงหอกก่อนด้วยนะครับ น้องหนูส้มมาแล้วจ้า ไม่ทันผมบอกเลยทิ้งห่างอ่ะน้องหนูส้มผมแรงจัด ไปเลยจ้าน้องหนูส้ม นั่นเลือนเลือนเลือนไอพวกสว่าสังคมนะครับผมนะ โอ้น้องหนูส้มชิวไปปะทิ้งห่างเป็นทุ่งแบบเนี้ยโอ้แรงจัด โอเคครับทุกคนน้องหนูส้มก็ฝากคดีไว้ด้วยนะครับน้องหนูส้มนะแรงๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีผมไปแล้วนะครับ